นี้อยากให้อาจารย์แนะนำพอชมแบบนี้หลายท่านก็วัยเราอาจจะใกล้แล้วที่จะมีปัญหาแบบนี้ที่ความเสื่อมของกระดูกสันหลังจะมาหรือบางท่านอาจจะยังไม่ถึงก็ตามจะป้องกันยังไงดูแลยังไงดีครับ
ก็ดูแลสุขภาพร่างกายทั่วๆไปให้แข็งแรงโดยการ
ครับ
ออกกำลังกายทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ
ครับ
นะครับไม่ทานมากเกินไป ทานไขมันหรือแป้งเยอะๆทำให้อ้วน
อืม ฮะเลี่ยงซะ
นะครับ เลี่ยงซะถ้าอ้วนก็โอกาสปวดหลังปวดเข่านี่ก็จะเยอะมากนะครับหลีกเลี่ยงอาการที่ทำให้ปวดหลังเช่น
อ่า
ยืนนานๆ
ครับ
นั่งนานๆอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วอย่างผมนี่ มันควรจะทานพวกแคลเซียม
แคลเซียมสำหรับคนสูงอายุเนี่ยมันก็มีข้อถกเถียง
ครับ
บางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าไม่ดี
เอออ๋อเหรอฮะ
ครับบางคนถ้าไตไม่ดีเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้ทานแคลเซียมเพราะเดี๋ยวมันขับออกไม่ได้ไปสะสมแต่ว่าถ้าเป็นคนสูงอายุปกติ
อ๋อ
ที่ไม่มีโรคไตโรคตับเนี่ยเพราะว่าทานแคลเซียมมันก็อาจจะช่วยบ้างนะครับ
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างคุณลุงเนี่ย
ครับ
แคลเซียมที่ได้ไปในอาหารตามปกติเนี่ย
ครับ
ก็เพียงพอที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงร่างกายแข็งแรง
อืม ไม่ต้องไปรับประทานเสริมอะไร
ในขณะที่คนที่ทานแคลเซียมทุกวี่ทุกวันวันละกรัม2กรัมเนี่ยนะครับแล้วไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยกระดูกอาจจะพรุนมากกว่าคุณลุงเยอะ
ครับ ฮะ ครับ
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อ๋อ คำแนะนำที่อาจารย์บอกอาจจะฟังดูแล้วก็ธรรมดานะคุมเรื่องอาหารออกกำลังกายแต่นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าการคุมน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วนมากจน กระดูกหรือว่าข้อเข่าหรือกระดูกสันหลังเนี่ยต้องไปรับน้ำหนักมากรวมถึงออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่จะป้องกันอาการแบบนี้ได้ครับ